สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แนนก็อยู่ที่กาญจนบุรีนะ ก็รถเขาก็ให้เราคาด seat belt วันนี้อยู่กับน้องไข่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็วันนี้เราจะไปท่าม่วงกันเพื่อจะไปทานอาหารร้านอะไรนะ
ริมวารี
ริมวารีแล้วก็ไปนัดเจอหนุ่มกาญจนบุรีหน้าใส
จ้ะ หนุ่มหน้า ใสหนุ่มหน้ามน
หนุ่มอ้นมหาลาภเดี๋ยววันนี้
น่ารักมาก ต้องไปเจอกัน
ก็ เดี๋ยวเราก็จะพา ไปเที่ยวเนาะ
จ้ะสกายวอล์ก
ที่กาญจนบุรีเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยเราไป ดูแสงสีเสียงที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะน้องไข่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็
บันทึก มิตรภาพ
จัดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เราก็ได้รับ เรียกว่าอะไรการต้อนรับอย่างดีเนาะ
อย่าง VIP
กับพี่รักชาติสุขเปรมซึ่งเป็น
ใช่
นายกสมาคมท่องเที่ยวอาเซียน
ผอ จ้ะจ้ะ
แล้วก็ท่านผู้ว่า กาญจนบุรีแล้วก็ท่าน นายกโอ้หลายคน แล้วก็
มาครบ ทั้งสื่อ
เราก็ไปดูแสงสีเสียงเนี่ยเขาจะ แสดงถึงวันที่5 ธันวานะเพราะฉะนั้นใครที่มากาญจนบุรีก็พลาดไม่ได้นะที่จะไปชมอีตรงสะพานข้ามแม่น้ำแคว นะวันนี้ก็น่าสดนะก็มาพบแฟนคลับแต่เช้าเลยนะก็ เมื่อคืนเนี้ย โอ้โหฉากเขาเป็นไงน้องไข่
อลังการ
นะ
มาก
โอ้โหตัวเองก็ตื่นเต้นฉากทิ้งระเบิด
ใช่ <laughs>
โอ้เรียกว่าเล่าไปเดี๋ยวไม่สนุก
เอ่อ ครบ แสงสีเสียงครบมาก
ต้องให้เขามา
ใช่
อะไรนะมาเองมาสัมผัสที่จังหวัดกาญจนบุรี
สัมผัสสัมผัส ต้องมานะต้องมานะ
ใช่
อืม
แล้วก็วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชม นะไปดูความเป็นธรรมชาติของ
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งถือว่าเป็นเมืองสำคัญ แห่งหนึ่งทั่วโลกรู้จักเพราะว่า
อืม
เป็นตำนานของสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเพราะฉะนั้นสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเขาเป็นอะไรที่
อืม
ทั่วโลกเขารู้จักอ่ะ
อืม
นะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นนะทุกปีเนี่ยคนยุโรปก็จะมาเคารพศพ ปู่ทวดตัวเองก็เรียกบรรพบุรุษไม่ใช่หรอ
อืม จ้ะ
80 ปีเนี่ย ใช่ไหม
อืม
80 ปี นะที่สุสานสัมพันธมิตร
จ้ะ
กาญจนบุรีเนี่ยก็ออกจากกรุงเทพไกลประมาณ
100 กว่าโล
140 กิโลได้มั้ง
อืมอืมประมาณ150
แล้วเราขับมา2 ชั่วโมง
ใช่ใช่
นะที่พักเขาก็ดีที่เนี่ยนะเขาก็อาหารการกินเขาเมื่อคืนเนี้ยต้องขอขอบคุณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานะน้องไข่
จ้ะ
พาเราไป